สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FanZone Comment นะครับก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นแล้วก็ความรู้สึกของแฟนมวยชาวคิวบานะครับท่านหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้ทักไปหาเขาที่ใน Facebook นะครับซึ่งเขาชื่อว่าแอนเดอร์สันนะครับซึ่งเป็นคนทำคลิปลง YouTube ของคิวบานะครับต้องบอกว่าผมหาคอมเมนต์ในเพจของ Boxing คิวบาก็ไม่มีแล้วก็ไปหาในเพจของ Boxing World ก็ไม่มีนะครับที่เขาจะลงไว้ผมก็เลยทัก Facebook คนนี้ไปครับที่ผมเจอเขาก็ให้ความร่วมมือแล้วก็แสดงทัศนคติแล้วก็ความคิดเห็นออกมานะครับเดี๋ยวผมจะ อ่านให้ฟังนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็ต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แปลมานะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้คนไทยได้ดูอีกครับ ก็นั่นแหละครับผมหลังจากเจ้าสดนะครับฉัตรชัยเดชาบุตรดีเนี่ยพ่ายแพ้ต่อนักมวยคิวบานะครับลาซาโร อัลวาเรซนะครับก็ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ2-3 เสียงเนาะต้องหยุดเส้นทางโอลิมปิกเอาไว้แค่รอบกอดรองเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านความคิดเห็นระหว่างผมกับคุณแอนเดอร์สันนะครับชาวคิวบานะครับผมก็ทักเข้าไปว่าสวัสดีครับผมมีคำถามเขาตอบมาว่า Hi สวัสดี ผมถามกลับไปว่าคุณคิดเห็นอย่างไรที่นักมวยไทยแพ้คิวบาในวันนี้ผมมาจากประเทศไทยผมอยากทราบความรู้สึกชาวคิวบาว่ารู้สึกอย่างไร เขาก็ตอบว่าฉันคิดว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีกันมากน้องชายฉันขอแสดงความนับถือนักมวยไทยปกติผมจะดูมวยอาชีพมากกว่า ผมก็ได้ตอบขอบคุณเข้าไปแล้วเขาก็ตอบว่าด้วยความยินดีและผมก็ถามต่อว่าเพราะแฟนมวยไทยส่วนใหญ่มองว่านักมวยของเราไม่น่าจะแพ้แต่พวกเราก็ยอมรับความตัดสินนะ เขาก็ตอบว่าการชกมวยมีการตัดสินที่ซับซ้อนของกรรมการแต่ผมให้ความเคารพกับนักมวยและประเทศต่างๆฉันชัดเจนในเรื่องนี้ และผมก็ตอบว่าผมเข้าใจคุณและขอบคุณครับ คุณเอนเดอร์สันก็บอกผมว่าเขาทำช่อง YouTube ไปติดตามได้แต่ว่ามันเป็นภาษาสเปนผมเลยถามว่าคุณจะลง Highlight มวยคู่นี้ไหมระหว่างฉัตรชัยกับลาซาโรเขาตอบว่าลงไม่ได้เพราะติดลิขสิทธิ์โอลิมปิก ผมถามต่อไปว่ามีข่าวมวยคู่นี้ไหมในคิวบาคุณแอนเดอร์สันก็ตอบผมว่าฉันเห็นแค่ผ่านๆนะ แต่ลาซาโร อัลวาเรซเนี่ยจะกลายเป็นนักมวยคิวบาคนที่ 5 ที่จะได้รับเหรียญรางวัลโอลิมปิกหลังชนะเหนือฉัตรชัยบุตรดีจากประเทศไทยโดยความยากลำบาก คะแนนไม่เป็นเอกฉันท์3-2 เสียงโอเคฉันคิดว่าสำหรับอัลวาเรซแล้วซึ่งตามหลังในยกแรกแต่รวบรวมชัยชนะมาได้มันสูสีกันจริงๆ ผมเลยตอบเขาว่าขอบคุณมากๆครับ ผมมีคำถามสุดท้าย คุณรู้จักประเทศไทยจากอะไร เช่นมวยหรือการท่องเที่ยว คุณแอนเดอร์สันก็ตอบว่า ผมรู้จักประเทศไทยจากมวยแน่นอน แต่มีเพื่อนบางคนเกี่ยวบอกฉันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย โอเค ขอให้เป็นวันที่ดี และผมก็ตอบกลับไปข้อความสุดท้ายว่า ประเทศไทยยินดีต้อนรับไว้เจอกัน และนี่แหละครับก็เป็นความคิดเห็นของ คุณแอนเดอร์สันนะครับจากคิวบานะครับก็เป็นความคิดเห็นที่ผมเนี่ยได้สอบถามชาวคิวบาว่าคิดเห็นอย่างไรกับผลการแข่งขัน แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยต้องการจะหาข้อมูลอีกเยอะนะครับแต่ว่าไม่เจอก็เลยอย่างน้อยเนี่ยก็เป็นความรู้สึกของแฟนมวยชาวคิวบานะครับก็ยังมีความเข้าใจแล้วก็ยังให้กำลังใจนักมวยชาวไทยอยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ขอเป็นกำลังใจให้ฉัตรชัย บุตรดีนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เห็นว่า แกก็จะแขวนนวมในปีนี้แล้วเนาะเพราะว่าอายุก็ 36 ปีแล้ว ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ยังไงก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ FanZone Comment ด้วยนะครับ ก็แอดมินจะได้ไปหาคอมเมนต์ดีๆ แบบนี้มานะครับ ก็อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นกำลังใจที่ต้องไปหาข้อมูลมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ